สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเดี๋ยวพิงจะพามาดูนะในตู้เย็นของพิงมันมีอะไร ทุกคนไปซื้ออันนี้มา นี่ขนมปังนะคะนี่เดี๋ยวเราเอาออกมาจากในตู้เย็นเลยนะคะ นี่ ขนมปังตัวนี้ นี่ มันตั้งยังไง อันนี้นะคะเป็นกล่อง นี่ค่ะซึ่ง ข้างในนะคะ อันนี้มันเป็นกล่องนะคะคือขนมปังที่มันเป็นขนมปังที่เขาฮิตกันอยู่ตอนนี้นะคะเป็น Little C นี่เดี๋ยวนี้จะซูมให้ดูเออ Little C นะคะตัวหนังสือแบบน่ารักมากนะคะแล้วก็ที่มันโด่งดังนะตอนนี้ก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าเออทำไมถึงเพิ่งมาโด่งดังนะคะเพราะว่าเขาขายมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะอันนี้นี่ by Cake Walk นะคะ Little C น่ารักมากแล้วก็เป็นกล่องใหญ่ขนาดนี้นะคะ แล้วก็นี่ด้านนี้นะคะจะเป็น อันนี้เป็นลายของเขานะคะเป็นลายเอกของเขาเป็นลาย Little C นะคะแล้วก็จะเป็นเอ่อ Instagram นะคะเป็น Little C Bangkok นะคะแล้วก็ Facebook ค่ะ Little C Bangkok เหมือนกันนะคะส่วนข้างกล่องนะคะเดี๋ยวดูก่อน ข้างกล่องอ๋อนี่มันอยู่ข้างหลัง ข้างหลังนี้นะคะจะเป็นเนี่ย ของ Little C มันจะมีครัวซองด้วยนะคะอันนี้เป็นวิธีการเก็บค่ะที่เขาบอกว่าให้เก็บในตู้เย็นนะคะนี่มันจะเป็นแบบนี้เลยนะคะอ๋อมันมีการอุ่นบนกระทะด้วยไฟอ่อนด้วยนะคะแล้วก็ปิดฝาไว้ สามถึงห้า นาทีนะคะก็คือถ้าจะทานเก็บไว้ในตู้เย็นเอามาอุ่นก็ทำแบบนี้เนาะบางคนก็ชอบแบบเย็นๆก็ทานได้เลยนะคะ นี่ อันนี้นะคะเป็นในกล่องนี้ของเราจะเป็นอันนี้นะคะเป็นฮอกไกโด milk cream bun นะคะก็คือเป็นขนมปังไส้ครีมนมสดฮอกไกโดนั่นเองนะคะแล้วก็เขาบอกว่า ไม่ใส่วัตถุกันเสียนะคะแล้วก็เก็บไว้ในตู้เย็นนะคะห้ามอุ่นขนมปัง น่าจะห้ามอุ่นขนมปังเพราะจะทำให้ขนมปังแข็งนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันเลยค่ะ อ่าทีนี้เรามาเปิดข้างในนะคะนี่ข้างใน จะบอกว่าอันนี้นะคะคือทานไป ทั้งหมดนะคะในกล่องนี้มันจะมีอยู่หกชิ้นนะคะอันนี้เป็นกล่องหกชิ้นนะคะขนาดเท่านี้นะกล่องละหกชิ้นนะคะแล้วก็อันนี้เป็นที่เราได้มานะคะแล้วก็ทานไปแล้วนะคะจำนวนสามชิ้นด้วยกันเนาะ อันนี้นะคะห่อมันนะคะห่อมันจะนี่เป็นแบบนี้เลยนะคะ เห็นไหมเอ่ย นี่นะคะเขาบอกว่าเก็บขนมในตู้เย็นนะคะแล้วก็ไม่ใส่สารกันบูดนะคะ อันนี้เลยนะคะ ก็จะมีนี่มีอย.นะคะ อันนี้นะคะเป็นหมายเลขของอาหารนะคะก็คือเป็นขนมปังตัวนี้นั่นเองนะคะก็ ข้างในนะคะก็คือเดี๋ยวเราไปดูรูป ส่วนใครที่สนใจนะคะ คือตัวนี้นะคะพิงฝากพี่เขาซื้อมานะคะ แล้วก็อาจจะมีบริการไปหิ้วมาให้นะคะ อันนี้จะเป็นของที่ฝากหิ้วให้นะคะ แล้วก็ถ้าใครที่สนใจนะคะ ลองติดตามทางที่ทางติดต่อที่เขาให้มานะคะว่า จะส่งยังไงบ้างนะคะ หรืออาจจะให้แบบ Grab ไปต่อคิวหรืออะไรอย่างนี้ หรือว่าไปซื้อเองก็ได้ค่ะ ปกติแล้วมันจะมีขายอยู่ตามพวก Big C อะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ ก็ลองถามช่องทางดูนะคะ ว่าเขาจะขายยังไง แต่ตอนนี้ค่ะ เหมือนมันอาจจะดังนิดนึงก็อาจจะเปลี่ยนแบบ สลับกันขายแต่ละที่อะค่ะ ไม่มั่นใจเหมือนกันนะคะอ่าโอเคสำหรับวันนี้คือมาให้ดูแค่นี้นะคะ ว่าทำไมขนมปังนี้คือมันแบบคนติดตามเยอะเหลือเกินนะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ